พักอยู่นั้นถึง3 คืน หรือว่า3 คืนนะมั้ง พักอยู่ที่ นราธิวาส แล้ววัด ประชาภิรมย์ เราพักอยู่นั้นวัดประชาภิรมย์ อยู่นอกเมืองไกลอยู่ดีอยู่ตรงนั้น แล้วไปนี่ก็ทำให้ ไม่ลืมนะ มีนายตำรวจคนหนึ่งพวกตม.หัวหน้าตม.ตรวจคนเข้าเมือง เราไปพักที่นั่น แกพูดด้วยความเต็มอกเต็มใจพูดด้วยความปีติยินดีมากนะ แล้วตามธรรมดาให้ลูกไปใส่บาตรทุกเช้าเป็นประจำมอบภาระให้ลูกสาว ไปใส่บาตรตอนเช้าเป็นประจำประจำ พระท่านมาบิณฑบาต หรือว่าวันละ2 องค์3 องค์เป็นประจำ อันนี้วันนั้นเรา มันบันดลบันดาลยังไงไม่รู้นะแต่ว่า บอกลูกเลยว่านี่เราแกพูดเอง วันนี้ทำไมพ่ออยากใส่บาตรเป็นกำลังลูกนะว่าวันพรุ่งนี้พ่อจะไปใส่บาตร พ่อไปใส่บาตรด้วยนะถึงเวลามาบอกพ่อว่างั้นนะ วันนี้พ่ออยากใส่บาตรเป็นกำลังผิดปกติว่างั้นนะ แล้วตอนเช้าลูกก็ไปบอกก็มาเตรียม จะมาใส่บาตร พอดีแล้วก็ออกจากวัดประชาภิรมย์ไกลอยู่นะ ทางเปลี่ยวๆ เข้ามาหาตัวเมือง แล้วก็มาบิณฑบาต บรรดาพระทั้งหลายไปเขาจัดสำรับมาพร้อมเลยแหละ คือองค์ไหนองค์ไหนไปพอสว่างนี่เขาจะจัดอาหารมาแล้วเป็นสำรับมาเป็นประจำประจำ สำหรับเราเขาก็จัดมาไว้แล้วก็ วางไว้นั่นเราไปบิณฑบาตของเรา ไปนะ แกก็ยืนรอใส่บาตร นี่แกพูดเองนะนี่นะ ว่า พอเดินไปเอ้ยลูกดูพระองค์นี้ที่ว่างั้นบอกให้ลูกดู พระองค์นี้เดินบิณฑบาตเนี่ยเอาพูดตามเขาพูดเลยว่าเดินถ้าบิณฑบาตสง่างามมากว่า เขาพูดอย่างนั้นนะสง่างามมากลูกดูที่พระองค์นี้นะว่า แล้วไปองค์เดียว อยู่เรื่อยมาจ่อ ตั้งแต่นั้นมาเอาดูลูกพระองค์นี้แปลกอยู่นะไม่ใช่พระในแถวนี้นะ ลูกว่าดูใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จ่อเตรียมใส่บาตร <coughs> พอใส่บาตรตักทัพพีหนึ่งปุ๊บปุ๊บปั๊บตักอีกทัพพีหนึ่ง เราก็ยังไม่นะพอสองทัพพีแล้วก็ถอยแล้วขอใส่บาตรอีกก็ขอใส่บาตรนะ ขอใส่บาตร <coughs> นี่ <coughs> พอขอใส่บาตรแล้วก็บอกพอทัพพีที่สามเราถอยออกแล้วขอใส่อีกโอ้ไว้ให้สำหรับองค์อื่นบ้างวะ เอาเผื่อหลายองค์ท่านมาบิณฑบาตที่นี่แล้วว่าเราถอยเราไม่รับแล้ว ท่านมาจากไหนที่นี่ถามนะใส่บาตรยังไม่เสร็จนะ <coughs> ท่านมาจากไหน ตอนนี้ก็อยู่พักอยู่วัดประชาภิรมย์เนี่ยเดิมท่านอยู่วัดไหน อยู่โน่นวะอยู่บอกว่าอยู่อุดรมาในงานนี้แหละวะงานเขากงนี่แหละวะ <coughs> แล้วก็ถามก็อีก ท่านชื่อว่าไง ชื่อมหาบัววะฮะขึ้นทันทีเลยคึกคักไปเลยหรืออาจารย์มหาบัวหรือใช่แล้วโอ้ยผมมีวาสนาผมย้ายไปอยู่หนองคายผมจะมาทีไร ตอนนั้นมันไม่มีทางเข้ามา กลางปีฝนตก รถเข้าไม่ได้ ติดโคลน ถ้าหน้าแล้งก็ติดทรายเลยมาไม่ได้แล้วย้ายไป นู่นฟาดไปอุบลมา จะมาที่ไรมาไม่ได้มาไม่ได้ แล้วจนกระทั่งลงมานราธิวาสนี่เราว่าหมดหวังแล้วเราว่า หมดผมหมดหวังแล้ววันนี้ผมมีหวังขึ้นอย่างคึกคักเลยแล้วใส่บาตรนี่สองทัพพีแล้วเราถอยออกมานี่พอถามว่าเลยฟาดหมดเลย <laughs> ความหม้อหมดเลยนะเอาหมดเลยที่นี่ของนี้นั้นเทหมดแล้วโอ้ยทำไมจะองค์อื่นทำไมไม่เป็นไรผมหามาใส่เองว่าไงหามาอีกเดียวนี่ว่าไง <coughs> พอเสร็จแล้วก็ <coughs> เราก็เข้าไปบิณฑบาตก็นั่นบ้านเขาอยู่ข้างหน้าเขาคอยก็ได้แค่นั้นละก็มันเต็มบาตรแล้วจะไปไหนพอไปถึงแล้วก็เขาก็ใส่บาตรแล้วก็จะกลับนี่พอเราไปแล้วแกกับลูกของแกก็ปุ๊บปั๊บขึ้นรถไป เมาลงเขาแกงอีกกันเอาอยู่ฟาดซะจนเต็มบาตรใส่กระมังมากลับไป <laughs> ตั้งแต่นั้นมาติดตามเลยนะ เรียกอะไรนะพันโทอะไรลืมแล้ว อันนี้แหละที่แกแล้วเฝ้าทั้งวันที่นี่นะ เข้าทั้งวันไปไหนอยู่นั่นเป็นประจำเหมือนว่ามีตำรวจรักษาตัว <laughs> ไปไหนไปที่ไหนพาไปหมด ผมไม่มีตัวอะไรผมเป็นหัวหน้าผมไปสั่งงานเสร็จแล้วผมมาเฝ้าทั้งวันเลย ตลอดเรากลับไม่ไปไหนเลยบอกให้ไปไหนไม่ยอมไป แล้วจะไปไหนรถจะเตรียมพร้อมรถจะไปไหนจะพาไปเลยตกลงนราธิวาสได้ไปเที่ยวเกือบทุกแห่ง ก็แกชวนไปที่นั่นชวนไปดูที่นี่ละที่มา อันนี้ก็ไปวาระสุดท้ายละที่ตอนที่เราจะกลับ เขาถวายของมามากมาย ไม่ใช่น้อยๆนะ ถวายของแต่ละองค์ละองค์ มากมายพอมาถึงแล้วก็ถาม พระว่านี่มีกี่คณะเราถามเพราะมันของมากต่อมากเต็มรถมาเลย เขาถวายในงาน มีกี่คณะบอกว่ามีคณะนี้เอาจัดแจกของจัดของ บอกว่าให้เป็นสี่คณะจัดทั้งหมดแยกแจกอย่างนี้นี่อ้าวท่านทำไมไม่เอาละเอาแล้วแล้ววะเอาอะไรเอาบุญนะวะ เอาไปแจกนี่ไปแจก เอาแจกถ้าไม่เอาอะไรเลยหรือไม่เอาอะไรเลย เอาบุญเอากุศลพอแล้วแล้วว่า อันนี้มันหนักแล้วว่างั้นนะบุญเบากว่ากันนะ แล้วแกมองแล้วมองแล้วโอ้ยน่าสงสารผู้ชายทั้งคน เมื่อเวลาจะจากเราจะขึ้นรถไปนี่น้ำตาพังก้มหน้าน้ำตาพัง โอ้ยผมนึกว่าผมหมดวาสนาแล้วผมก็ได้มาพบแล้ว จนผมงงเลยว่ามองดู ไม่เคยเห็นเลยจนได้บอกลูกดูที่พระองค์นี้เดินบิณฑบาตดูที่ไหนดูที่ไหนเรื่อยว่ามันสมใจเราเสียเหลือ แกบอกนะเวลาจะมาร้องไห้นะโอ้น่าสงสารตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่ได้พบกันดีนี่ถึงจุดที่ควรพูดก็พูดซะบ้างนะ จะบอกให้ลูกดูที่ลูกดูที่ดูพระองค์นี้ที่ลูกบอกเรื่อยจ่อมาจนกระทั่งเขามาบิณฑบาตก็มาประจักษ์กันอีกบิณฑบาตทัพพีสองทัพพีแล้วถอยมารอแล้วบอกว่าให้พวกอื่นแล้วถามไปว่าเขาดูแล้วผ่านทั้งหมดแล้วนอกนั้นไปเมาลงเขาแกงเขามีสุดท้ายทั้งกะละมังตามไปเลยรถเอารถใส่ไปเลยนะจากนั้นเฝ้าทั้งวัน เลยไม่ได้พบกันอีกนะ ชื่อพันโทอะไรนะ วีระตัวงั้นนะ เฮ้ยทำไมมันประโดนบันดาลจะพูดนะ ผมก็ธรรมดาปล่อยภาระให้ลูก ใส่บาตรทุกเช้าไม่เคยขาดจะว่างั้นนะแต่มอบให้เป็นภาระของลูกสาวว่างั้นเราก็ไม่เคยอะไรแล้วแต่เมื่อคืนนี้อยากใส่บาตรเป็นกำลังเลยต้องไปสั่งลูกไว้ เมื่อนี้พ่อไม่ทราบเป็นไงอยากใส่บาตรเป็นกำลังพ่อจะใส่บาตรวันพรุ่งนี้เช้ามา พอดีเราไปบิณฑบาตก็ไปเจอกันคบกันดีนะแล้วก็บอกลูกสาวดูสิลูกดูสิดูพระองค์นี้ที่ว่าแหมเดินมานี่แหมสง่างาม เรางามไม่งามเราก็ไม่ว่านะเขาว่างนั่นเราก็พูดตามเขาแหมสง่างามดูที่ลูกดูที่ว่า เรื่อยมานะถึงก็ตั้งใจจากมาเราจากมาใจร้องไห้นะ เพราะเห็นของมามากเราแจกทานหมดเราไม่เอาเลยเอาถ้าไม่เอาอะไรเลยเอาแล้วเราบุญเอาบุญแล้ว นี่ยิ่งจ้องเลยเนี่ย เด็กคงเขาไม่เคยเห็นราคาก็เราไม่ไปเอาอะไรเราสงเคราะห์โลกต่างหาก นี่เราพูดถึงเราได้ไป ภาคใต้ไปพักอยู่ นี่แหละนราธิวาส3 คืน 4 คืนงานเสร็จแล้วก็มาพักอยู่นานแล้วก็ได้เที่ยวซอกแซกซิกแซก เพราะ ตม.คนนี้นะพา ไปเที่ยวพาไปชวนไปด้วยนะไม่ใช่ทำไมเราจะไปรู้จักอะไรที่นั่นเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์ที่เป็นอย่างนี้นะอาจารย์ไปเที่ยวหน่อยนะเพราะนานๆได้มาว่างั้นเลยพาไปหมดเลยแถวนั้นนราธิวาสนะ